เซปักตะกร้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นการพบกันระหว่างทีมเปียกป๊อกแปด
เปียกปักแปดครับทีมนี้
พบกับทีมวิษณุ24ในเซตที่1ทีมวิษณุ24ส่งลงสนามครับ
เจอกับป๋าวัดครับ จับฉลากใส่กันครับ
สองทีมพร้อมเริ่ม
ไม่รู้ อ้าว
0-0
พี่เปื้อแล้วใครเป็นตัวข้าเนี่ย อะไร โอ้
เปียกป๊อกแปดได้แต้ม
จับฉลากเจอกันครับ
0-1
ฉลองเปิดสนามชมรมตะกร้ออาวุโส
เปียกป๊อกแปดได้แต้ม0-2
โอ้โห
ตัด วิษณุทั้งสี่ได้แต้มเป็นส่ง
ทีมเดียวกันครับทีมเดียวกัน
2-1
โอ้โห
เดี๋ยวป๊อกแปดได้แต้ม
ยอมแล้วยอมแล้ว ยอมแล้วยอมแล้ว
3-1วิษณุทั้งสี่ได้แต้ม
บรรยากาศดีครับ ตรงนั้นก็ วัดภูทับเบิก
3-2
ก็ บอดพอดี
3-6
โอ้ยออกเลย
วิษณุทั้งสี่ได้แต้ม3-7
เออ <laughs> อ้าว
น้ำมันได้แต้มเก็บส่ง
มาซาแท้ตะเปือ มาซาพ้นเขาเอิ้นต้องโดนแล้ว
ครับ
<laughs>
9 เท่า
สูสีนะครับ หลังเท้าเหมือนกันครับโอ้โห เอ้ย
เทพพิษณุโลกได้แต้ม
บล็อกหลังครับโอ้โหตรงนี้สุดยอดครับแหม อายุเท่าไหร่แล้วครับ
54
โอ้โห54เต็มรอบครับ ฮะเยาวชน
9 10
ไม่ใช่45นะ เอาละครับเอาละครับเด้ โอ้โหไม่ข้ามครับตรงนี้
เทพพิษณุโลกได้แต้มเปลี่ยนส่ง เข้า
โอ้ เอาละครับไป เอาอีกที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 โอ้ยโอ้ยตั้งบอกเข้าอ่ะ โอ้
เทพพิษณุโลกได้แต้มเปลี่ยนทรง
ก่อนสำรองครับก่อนสำรอง
โอ้ถ้าเตะอย่างนี้ยังไงก็แชมป์เนี่ย
โอ้
13 17
ออกหน่อยนึง
19 14
โอ้ย โอ้ยไปข้ามครับตรงนี้
น้ำมันได้แต้ม
โอ้โหสุดยอดครับตรงนี้โอ้โหช็อตเด็ด
อันนี้ตั้งใจว่าเมื่อกี้นะถามเลย
โอ้
19 16
เอาใหม่ครับโอ้ย
เทพพิษณุโลกได้แต้มเปลี่ยนส่ง 16 20
เอ้ยเอาแต้มก่อนเอาแต้มก่อน
น้ำมันได้แต้ม 17 20
โอ้
เทพพิษณุโลกได้แต้ม 21 17เกมชหลังครับ
เรียบร้อยไม่ได้เข้าชิงเลย
ผลการแข่งขันทีมเทพพิษณุโลกชนะด้วยคะแนน 21-17 เชิญเชิญแยกครับ ต่อไปเป็นการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศ เป็นการพบกัน ระหว่างทีม วิทยุ24พบกับทีมสีขาวโหดในเซตที่1ทีมวิทยุ24ส่ง
โอเค ลงสู่สนามนัดชิงชนะเลิศ
ของทีมพร้อมเริ่ม 0-0
โอ้
สีขาวโหดได้แต้ม
ย ซ้อมมานานครับเขา
0-1
พิษณุ2-4โอเคพี่นกเตะโอ้ย พี่โองครับ
วิทยุ24ได้แต้ม
ติดบล็อกครับตรงนี้
1 เท่า
บรรยากาศ โอ้โห
สีขาวโหดได้แต้มเปลี่ยนส่ง
บรรยากาศเปิดสนามนะครับชมรมตะกร้ออาวุโสเพชรบูรณ์ สนามซ้อมใหม่นะครับ ที่
2-1
โลกลม
สีขาวโหดได้แต้ม
ลมเก่า ตีคาโหนะครับ นัดชิงชนะเลิศจับสลากคะกัน
3-1
แล้วแต่ใครจะ ได้เจอทีมได้อยู่กับใครนะครับ แล้วแต่ดวงครับพี่โอ๊คโอ้โหเขี่ยมา
โอ้ วิทยุ24ได้แต้ม 3-2
วันนี้ไม่ได้เอากล้องตัวนั้นมานะครับ ถ่ายแค่ มือถือ อาจจะไม่ ดี
สีขาวโหดได้แต้มเปลี่ยนส่ง
นัดชิงครับนัดชิง เอ้ย
สีขาวโหดได้แต้ม
อ้าวลูกดี
2-5
นัดชิงชนะเลิศเอาออกไป2 มิล
โอ้ สีขาวโหดได้แต้ม
โอ้โหดู ผู้แพ้
พร้อม 2-6
โอ้ยไหลครับได้โอ้โห อันนี้ครับผู้แพ้ครับผู้แพ้ แพ้กินเหล้าก่อนนะครับ
7-2
โอ้ ใช่ใช่ นี่ครับถ้วยรางวัล
สีขาวโหดได้แต้ม สีขาวโหดได้แต้มในสนามครับ เปลี่ยนแดน
เหงาเลยไม่มี40ไม่พกมาด้วยว่า เอาเลย คู่ชิงครับคู่ชิงตอนนี้ใกล้จะได้แชมป์แล้ว แชมป์ก็
15-17
มีถ้วยให้เงินรางวัล600 บาทครับผม
วิทยุ24ได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เอาละครับสูสีครับตอนนี้เกม21แต้มเซตเดียว ตอนนี้แต้มอยู่ที่
17-16
17-16นำอยู่แต้มเดียว เอาละครับชงได้เอาพี่โองว่าไงฟาดซ้ายโอ้โห
ออก
ออก2 มิลครับตรงนี้โอ้โห
สีขาวโหดได้แต้ม
นำไป2แต้มแล้ว
พร้อม 18-16
18-16โอ้โหไปปาดลงไป
18-17
18-17นะครับเจม
หวยอีกแล้ว
โอ้โหอ้าวโห
สีขาวโหดได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ไม่ทันครับไม่ทัน ใครจะได้ผู้ชนะเลิศนะครับ
17-19
17-19 2แต้มทัน2แต้มเกมโอ้ยกูตีหลบ
สีขาวโหดได้แต้ม
กูตีหลบทำไม โอ้โหรับให้หน่อย
อีกแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมนะครับ
17-20
จะล็อกอยู่หรือไม่อยู่ที่วิษณุ24ว้าว
สีขาวโหดได้แต้ม
โอ้
21-17 เกมเวลาสนามครับ
โอ้อะไรครับผู้แพ้ครับโอ้ได้รองแชมป์
ผลการแข่งขันทีม สีขาวโหดชนะ 21-17เดี๋ยวเชิญแจ้งครับ
นี่ครับ นี่ทีมท่านรองครับท่านรองโอ้นี่ทีม พระเอกครับ โอ้พระรองครับพระรอง
ที่สาม
ไม่ได้เป็นพระเอกเลย
ที่สามร่วมนะครับ
เดี๋ยวครับเชิญนักกีฬาทุกทีมครับเข้าแถวครับ
ที่สามร่วมครับ
รับถ้วยรางวัลนะครับ โอ้ รับรางวัลนะครับนี่เรามีถ้วยนะครับ
เดี๋ยว
มัว
เอาเชือกเจ้า
มาดู
เอา
มัวไปดูเครื่องเสียงเขาอยู่
สองแคะกับหนึ่งยักษ์
รางวัลที่สองบ่ให้ได้บ่
เดี๋ยวรับรางวัลต่อเลยครับเสร็จแล้วเข้าที่นะครับ
รางวัลที่สองบอกให้ได้บอ
เดี๋ยว เราจะมอบรางวัลรองชนะเลิศ วิษณุ24ขอบคุณรางวัลครับขอบคุณนะครับรับถ้วยรางวัลครับเรามีถ้วยให้ทุกรางวัล
ใส่แกงใส่แกง
วิษณุ24ครับ
ไปตั้งเอาเด้อเก่ง
โอเคครับ
นี่แหละรางวัลจะได้
ที่สามเริ่ม
เอารับถ้วยรางวัล
นาเฮล เตียนรับรางวัลครับสมัครเดือน
ไหนฮะ
รางวัลสุดท้าย ทีมป๋าองรับรางวัลจานหนึ่งใบครับผม นะครับ
เฮ้ยตกรอบของหมูนะ เดี๋ยวระวังตกรอบเร็ว
ครับ นะครับพี่น้องเรา เสร็จแล้วรับแกงต่อ ครับ